อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่เปียก เอฟ ซี รถไถน้อย เจ้าแลดดงนะครับ อาคลิปนี้พ่อใหญ่เปียกสิมาเว้าเรื่องปัญหานะครับ ปัญหาเรื่องรถไถดัดแปลงนี่ครับพี่น้อง อ่าอันเฮาใส่ไปห้าถึงหกปีนี่ ปัญหามันสิเกิดขึ้นเด้ครับ บ่ว่าแต่รถไถน้อยแหล้วครับรถไถใหญ่ก็มีปัญหาคือกัน อันดับแรกคือหยังบัดนี้ครับอันใส่ดูๆนี่นี่ครับ กระบอกไฮดรอลิกนี่ ดันดินนานี่ นะครับใบดันดินนานี่ นะครับใส่ไปมันซักเข่าซักลงนะครับมันสิยางทั้งในเนี่ยครับมันสิสึกแข็ง แล้วบาดนี้มันสิเฮ็ดให้ อ่าย่างผ่านบ่อยู่ครับยามเฮาควบคุม อ่า คอนโซลวาล์วเออแฮนด์วาล์วครับนั่น คอนโทรลวาล์วนะครับ น่ะเอาขึ้นแล้วมันก็สิลงคือเก่านี่ครับปัญหาเรื่องกระบอก ไฮดรอลิก อ่าต่อมาก็คือ เฟรม หรือแซสซี่นะครับนี่ มันสิขาดได้ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่เนาะทั้งพุ่นเดี๋ยวมาเบิ่งทั้งพี่ นี่ ขาดหรือแหง นี่ นี่ครับเห็นบ่ครับนี่ นี่ แซสซี่นี่นี่นี่มันสิแหง เพราะว่า อ่ามันรับน้ำหนักหลายครับ อ่าจากเดินตามมันก็บ่ ได้รับน้ำหนักหลายบานนี้อ่าเมื่อเป็นรถไถน้อยดัดแปลงนั่งขับแล้วนี่ น้ำหนักมันสิเพิ่มขึ้นแปดตันพุ่นเลยครับนี่เบิ่งดู พุ่นนะครับ นะ เพื่อ เทิง ผ่านพ่วน อ่ะต่อมาคือหยังบัดนี้ ต่อมาคือกระปุกครับ นี่ เห็นบ่ครับนี่กระปุกพวงมาลัย นี่ครับลูกปืนมันสิแตก นะ เพราะว่าอย่าง อ่าพื้นที่ในให้ในหน้าเฮาเนี่ยมัน มันขรุขระครับมันบ่เรียบคืออยู่เทิงอัน ถนนทั่วไป นะครับมันต้องใส่แห้งหมุนหลาย นี่เฮ็ดให้ลูกปืนกระปุก ไฮดรอลิกแตก อ่ะต่อมาครับพี่น้องบัดนี้ ขั้นยก นี่ครับพี่ ขั้นยกชุดผ่านหลังนี่ นี่ นี่ครับใส่ไปบ่อยๆนี่แกนตัวนี้ครับ มันก็ประมาณนิ้วเครื่องคนนี้ครับนี่นี่ นะ ขาดครับพี่น้อง นะ เปลี่ยนสองสามเที่ยแล้วมั้ง นะครับแกนตัวนี้ละขาดมันจะขาดช่วงนี้ครับช่วงอ่ากระบอกไฮดรอลิก อ่าดัน ชุดพ่วงหานหานหางนี่ หางหลังนี่แหละครับชุดพ่วงหางอัน ผ่านพ่วนหลังนี่ นี่ช่วงนี้แหละครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ได้ดาม ได้ดามนี่ พอแล้วแรงยกมันมันหลายครับพี่น้อง มันเฮ็ดให้ขาด นี่คือปัญหาต่อมา ปัญหาต่อมาก็คืออย่างว่าที่ครับ เออปั๊มครับพี่น้องครับปั๊ม นะ ปั๊มนี่เขาต้องเปลี่ยนเลยครับโอ้บ่มันเปลี่ยนนะเปลี่ยนต้อง ต้องเปลี่ยนน้ำมันนะครับ ใส่ไปในจัก สองปีหรือสามปีเขาต้องเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก เพราะว่าปั๊มมันจะมีปัญหา นะครับ ต่อมาก็คือ ปัญหาต่อมา ก็คือการเชื่อมทุกจุดครับพี่น้องครับ สร้างเขาอาจจะหลงจะลืม การเชื่อม นะ อาจจะบ่ดีซ้ำทั้งโรงงานปานใด ส่วนมากก็ลืมมันละครับพี่น้องครับเชื่อมบ่เบิด นะ เพราะว่าฝ้าวเฮ็ดให้ลูกค้า อาจจะหลงจะลืม ต่อมาสลักครับพี่น้องนี่ นี่ สลัก หลุดหายเรื่อย แต่ว่ามีวิธีแก้อยู่ดอกเดี๋ยวผมจะเฮ็ด อีกจุดหนึ่ง นะ ต่อมาก็คืออย่างว่าสิครับนี่ครับพี่น้องครับ แกนเผาครับพี่น้องแกนเผา เมื่อเฮาใส่ไปโดนๆรับน้ำหนักหลายๆเกิดแรงดันแกนเผาสิขาดได้ครับ อ่าอันซื้อไม้กับแพง อันเฮาไปให้โล่งกึ่งต่อให้เชื่อมให้ก็ โอ้ราคาเกือบพันครับพี่น้อง นี่แกนเผานี่ นะครับ เอาคร่าวๆเด้อครับเด้อ ปัญหารถไถน้อยดัดแปลง มีจังได พ่อใหญ่เปียกมาบอกให้ฟัง นะ มันดีทั้งดีนี่ดีคุ้มค่า ประหยัดไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสิน หลาย นะครับ ปัญหามันก็มีคือกัน นะเอาอย่างสั้นละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ